จะ overhaul โช้คอยู่ทำไมครับ ในเมื่อวันนี้นะครับสำหรับ Husqvarna KTM นะครับมีโช้คใหม่รองรับแล้วนะครับ สามารถเอามาใส่ได้เลยนะครับ ตัว สามร้อย สองร้อยห้าสิบ นะรู้สึกตัวพวก ห้าร้อย ห้าร้อย นี่ก็ได้นะครับแนะนำเป็นรุ่นสำหรับ Enduro นะครับรุ่น อี เอ็กซ์ ซี นะครับหรือว่าเป็นรุ่นพวก ที อี สำหรับ Husqvarna นะครับ ที อี เอฟ อี แต่ถ้า เป็น Motocross ก็สามารถใส่ได้นะครับ แต่โช้คมันอาจจะนิ่มไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มีปรับ ปรับความหนืดนะครับ ในตัวเลยตัวนี้นะครับสำหรับโช้ค Husqvarna KTM นะครับ อ่านี้สังเกตนะครับจะขึ้นเร็วลงเร็วเห็นไหมครับ ปรับให้ซับให้หนืดกว่านี้ได้ครับ เดี๋ยวปรับให้ดูนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับซับขึ้นมาเลย โช้คใหม่แกะกล่องแล้วมันจบครับ วันนี้คือหลายๆคนเนี่ยเอาโช้คเก่าไป overhaul มานะครับ ซ่อมมาแล้วบางบางทีมันไม่จบ หมดเงินไปหลายหมื่นครับสามหมื่นสี่หมื่นแล้ว overhaul ครั้งหนึ่งก็เป็นหมื่นใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยของใหม่เลยครับ ราคาก็ประหยัดราคาถูกด้วยนะครับ ซื้อไปใช้งานคุ้มค่า แกนสวยๆเลยนะครับ นี่เห็นไหม เทียบกับของเดิมนี่เท่ากันนะครับ เป๊ะเลยนะครับ สามารถใส่ได้เลยนะ ขามารองรับในรุ่นเบรกของ KTM Husqvarna เลยนะครับ เป็นของเทียบนะครับ ไม่ได้ว่าของแท้ เอ่อ ดับเบิลยู พี นะ มีแผงคอมาให้ด้วยนะครับ เบามากครับ แผงคอตัวนี้เบามาก ใส่หัวท้าย KTM Husqvarna ได้เลยเนาะวันนี้ก็แนะนำไว้ประมาณนี้ครับสำหรับโช้ค เอ่อ KTM Husqvarna โอเคครับ